สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญนะคะทำโรงทานด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวจี่นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ตังมีตัวเลขโชคลาภมาฝากก็คือเอ่อเป็นอายุของหลวงตาแล้วก็หลวงตาบวชกี่พรรษานะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขโชคลาภจากวัดภูน้อยเทพมงคลนะคะ เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมติดตามรับชมคลิปไปด้วยกันเลยนะคะ ถ้าใครเข้ามาติดตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทำโรงทานข้าวมันไก่นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้คุณยายบัวช่วยจัดผัก
ตัวน้อยๆซ้ำสีไผ่ยกมาน่ะนะ
กับหลายกระโดด
เจ้านั่นแล้วไปหา
พอไหม
จักแล้ว
พอไหม
เอาย่างละน้อยเฮ้ยมันมีเท่านี้
บ่แล้วมันมันภาวะพระผลายนี่ล่ะ
เอาพระเออ
เออ
เออเอาสวยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาไปพร้อมกันนะพี่เอา
เอา
พออยู่บ่ปี
ตัวนี้ไปวันนี้
พอไหมนี่
พอแล้ว
อ่ะ
น้ำจิ้มยังไม่มี
โอเค เอาเอาผักใส่หน่อย
น้ำจิ้มทาไปพร้อมน้ำซุปไปเลย
เอาคือบ่มีผักใส่อันนี้
น้ำจิ้มถ้าไปพร้อมน้ำ
<laughs> พออยู่
แม่นแม่นห้อยไปรวดให้เราให้เพิ่นอันนี้เอา
พอแล้วพอแล้วมันเยอะเกินพองนาค
ไปยกไปน้ำก้นนะพี่มันสิบ่เห็นหมองมันนี่
เอาอย่างมาหนังอย่างมา
วันนี้นะคะเราก็ร่วมทำบุญโรงทานข้าวมันไก่นะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นข้าวจี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เราก็ได้ทำบุญโรงทานข้าวมันไก่นะคะ ตัวมาจะโดนเฮ้ยนี่ใส่
เพิ่นนั่นสิไปหากินเอง
เอาออมจัด
ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศโรงทานนะคะ ที่วัดบรรพตไม่ไม่ใช่วัดโพ โพสีมหาชัยนะคะจักจะได้กิน ลืมเขาลืมเอากล้องมา หาจานมาใส่ที่เรามาตักกินเลย จานนึงจานพูดนะอ่า ได้แล้วบ่ เอาเอาเจ้าซอยเหลือเด้อเป็นผู้ตักเด้อเดี๋ยวคอยสิถ่ายรูปให้ดอกว่าเจ้าเฮ็ดบุญน้ำเดียว <laughs>
ตามซุป
ข้าวมันไก่คุณยายเอาไหมคะ
ซุป
เอาข้าวมันไก่เออ
ข้าวมันไก่หน่อยจ้า คุณคุณยาย ขอสักสองถ้วยทางนี้หน่อยจ้า
เหรอ
ขายดีขายดีเฮงเฮงรวยๆนะคะ คุณให้คุณยายจากสองชุดแน่คุณยายบัว วันนี้ลงทานข้าวมันไก่ค่ะท่านผู้ชมใครอยากร่วมทำบุญทักทาย add ไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ค่ะ
ซ่อนอยู่ใส่ซ่อนหน่อยเพิ่นได้
หืม โอ้ยสอนห้อง
ไปท่งขั้วเลยค่ะซ่อน
ได้ยินบ่ป้าพล
เตรียม
ขายดีจับบ่ทัน <laughs> คุณยาย
คุณยาย
แล้วให้ยายทั้งคุณก่อนค่ะ
หาซ้อนหน่อยนะ
ย่าขอบคุณค่ะ
อันอันลืมซ้อนจ้า
เอาเอา เอาไว้แล้ว
โอ้ยนี่ดิ เอาเอายายเอา
อืม
อันน่ะขอเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาให้ขอบคุณหลายๆเด้อได้บุญน้ำกันจ้า
อันน้ำน้ำซุป
น้ำซุปตักลาดเลยจ้ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเบิดกองนี่ก็ใส่กองนั่น
ลาดแล้ว
บอก แต่ว่าอันนี้น้ำซุปอันนี้มันอันนี้มันน้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้ม น้ำซุปต่างหาก
น้ำซุปก็ได้พุ่นทั้งพุ่นเด้อน้ำซุปเด้อ
น้ำซุปมาทางผีสิตักลาดให้ ลาด
นะ
เอามันใกล้เอาอยู่บ่
น้ำจิ้มอยู่ทั้งคุณเด้อ น้ำจิ้มอยู่ทั้งคุณลาดนั่น
น้ำซุป
พอยังว่าเอาไปทั้งคุณให้ไปลาดคุณเลยจับเราไปลาดคุณเลยน้ำจิ้มกับน้ำซุปมันจังบ่วุ่นวาย
ให้เขาลาด ให้ราดเอง
ไปคุณให้เพิ่นลาดเองเลย
เออ
เออ
น้ำจิ้มราดเอง
มันสิมาทางนี่บ่ได้นี่
เดี๋ยวถ้าจะมาของคอยเด้อน้ำจิ้ม
ไปลาดเอาเองเลย
เอายาย ถุงยางหนังยางเจ้าอยู่ใส่
ไปเลยไปเลย
ไอ้ตัง ไอ้ตังแบ่งอันแบ่งเหนือไก่มาทางนี้ได้ไอ้ตัง
คุณเด้อทั้งคุณเด้อน้ำคุณแป้ง
เออลาดเอา ลาดเอานี่นี่นี่ แล้วที่ตักน้ำซุปให้
มาอยู่ข้างหลัง
อันนี้คือน้ำซุปเด้อ
เอ๊ะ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 
มายายมานี่ลูกมา
หัวมากเลย
อันนี้น้ำซุป
เจ้ายิบอันนี้ครับอันนี้เออ นั่นแล้ว
อันเดียวกันเป็นบ่นี่ เดียวกันอันเดียวกัน
น้ำจิ้มอันเดียวกันอันเดียวกัน
น้ำซุปน้ำซุปนี่น้ำจิ้มเสร็จแล้วเขาราดเลยอันนี้คือน้ำซุป ไปไปมือไปมือ บ่มีก็ราดบ่ได้แล้วเลยราด
โอ้ยใส่หลาย
น้ำซุปเอา
โน้นจ้ะน้ำซุป
จ้าจ้า เอาข้าวมันไก่มาดิ
เอาเข้าทางพุทธค่ะ
ข้าวมันไก่มา อันนี้น้ำซุปหาถุงมาค่ะจะเอามือ
เอามันไก่มาป้อนหลานเอานั่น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 ไปมาล่าเอาถอย
หลายเจ๊ตังเป็นมือละวิ่งนะเจ๊ตัง
น้ำอยู่ไหนอาม่าน้ำที่ร้านน้ำ ขอน้ำจิ้มแล้วใช่หลายอย่างแล้ววันนี้
ได้บ่ได้มาใส่น้ำเดียวเพื่อลูกกันกินกันก็เพชรแล้ว
เขามาพ้นอีกแล้วเขาตอนหลายๆเออใส่ขนาดนี้มันลุ่น
ไหน
นั่นแล้ว แม่นว่าเราคนกินหลายอัน หาถุงมาใส่เอา
เอาถุงมาใส่เอา
เขาก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้ เอากระแซ่บตัวเฮ็ดแน่แซ่บเนาะ
นี่น้ำจิ้มอยู่นี่
แซ่บกันกิน
อันนี้น้ำซุป
ใส่ขึ้นทอดกัน
ถ้าจะเอาก็คือ ก็กินตรงนี้แหละ
เอา
พูดถูก
ห้าศูนย์จ้ะ
อันนี้
ออกสองหกห้า
เฮ้ยเอาน้ำจิ้มต่างหาก จาม ใส่บวงบัดนี้เฮ้ย เอาอีกเอาอีก
น้ำจิ้มทางโน้น
เอาอีก
น้ำจิ้มน้ำซุปอยู่ทั้งคน
พ่อพ่อบัดนี้ฮะ
ยังจะมีหยังหวานจะขามมาคนน่ะจะขามมาคนมาก มันสวนทางกันเข้าใจบ่
นี่เด้
ตักเขาก็คือตักเขาจะขามมามือนั่นเออนั่นละ ไอ้มัน อยากได้ก็ตามต้องใจเย็นเนาะใจเย็น
นี่อันนี้น้ำจิ้มอันนี้น้ำซุปหยิบเอาเลยค่ะ
ใจร้อนไม่ได้
นั่น
ใจเย็น
เยบัว เอาละละ เอาละเลย ถุงห้องเนาะ เอาละเลยอันนี้ มองหน้าก็อยู่ตรงนี้ลูก
ใจร้อนมันจะไม่
จะไปสิถือจังไหน
ตามลำดับเลย
จ้า ถือรถเอามาโชว์ได้
มันสวนกันมันสวนกัน
เอาเอาข้าวมันไก่แล้วบอกกันเลย พูดพูดพูดทางพูดตัวเขาจะตักเขา ทางนี้น้ำจิ้ม สบาย เอาน้ำใครจะเอาน้ำซุปนี่อยู่ตรงนี้ เอาอันนั้นมาในลูก
เอากับน้ำซุป
เอาวะ เอา
อาจิ้มเนาะ อาจิ้มอาจิ้ม จิ้มไม่ถงเนี่ยนะ
ไม่มี
โอ้
กินเลยแนว แตงมันดูดสารพิษ
แย่งค่ะจ้ะ
บ่บ่
น้ำซุปอยู่นี่เด้อ
จ้า ไปลูก
บ่แล้ว
ว้ายใจเย็นๆ ถามว่าไก่สิ หมดแน่นอน
หลายอย่าง
เตะขวัญเลย ผู้เยอะแท้อันนี้ มาจาก เดือนแล้ว เหยอะก็เอ้ยเนาะ ทั้งคนค่ะน้ำซุปน้ำจิ้ม
นี่ไงน้ำซุป
อันเด เอาก่อนเลย ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนข้าวยังไม่มา ผสมกันเลย ข้าวหมดจ้าข้าวหมดแล้วรอข้าวก่อน หมดไปแล้วหม้อใหญ่ ข้าวหมดจ้า หมดแล้วจ้า หอม หมดหมดหมดประกาศเอาอยู่โรงครัว
โรงทานส้มตำนะคะ ท่านผู้ชม
เอาให้ยายทน
อ่า
ไม่แล้วเดี๋ยวนะส่ง
เป็นแต่แซ่บแต่ตำบักหุ่งแหม่เจ๊ ส้มตำน่าทานมากค่ะ
เอาแซ่บเต้นยังไง
แต่แซ่บ
อันนี้ยายถือไปเลย
ฝานไปเลย
สุกัดน้ำเนเฮ้ยอยากนำ
โอ้ยบ่ได้เศร้าบ่ได้เศร้าบ่ได้
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วเหรอ
มันกับตำซ้อยอยู่บ่
ไปไปไปฮะ โอเคบอเนี่ยไปได้เลยบอ แม่นบอ
เออเอารถเด็กไรกัน
ข้าวปุ้นกับอยู่นี่บ่เจี๊ยบเจี๊ยบข้าวปุ้นอยู่นี่บ่
กบไปแล้ว
มนต์ทำวัดถวาย สรีระของท่านพระครูประภัสสรโพธิสิริ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในวัดนะคะก็เป็นวันสุดท้ายนะคะก็คือวัน ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะก็จะปิดม่านนะคะท่านผู้ชม
เมสรนัง ยังพุทโธเมสรนัง เอเตนะสัจวาเทนะโหตุเตสย พลังนาทิมังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสร วลังเอเตนะสัจวาเทนะ ตุเตสยมังคะลังสาธุ
พระครูประภัสสร โพธิสิรินะคะก็คือ หลวงตาสุวรรณ สุวโนนะคะ
ก่อนที่คณะสงฆ์จะรับภัตตาหารเพลนะครับ
ฮะ หมดแล้วถ่ายฮอดบ่ทัน ฮะ เอาบ่
ที่ได้ เจริญที่ได้สวดพระพุทธมนต์เสร็จสิ้นลงไป
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมทำบุญทำโรงทานนะคะ กับเจ๊ตังมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
ให้การต้อนรับ นะครับอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
เขียนเขียน ของของไอ้ลาลติมาลติมา ลติมาใส่ข้อกรอง เดี๋ยวให้มันเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย ลติมาคุณใส่ข้อกรองกี่กล่อง สองร้อยสองร้อยยาย สองร้อยกล่อง ของมันเสื้อเนี่ย เอาขอบคุณกับโรงเรียนของ
อยากแห้ง
อันนี้ก็เป็นข้าวกล่องนะคะ
เข้าแถวกันเด้อ
ใครจะกินก็ไปเข้าแถวจ้าเพิ่นว่า โรงทานมาแต่ไสค่ะโรงทานนี่
เอาคนละอันละอันอันนี้
คุณแม่โรงทานมาแต่ไสค่ะ
อันสมเด็จจ้าตลาดแม่ค้าสมเด็จจ้า
ตลาดสมเด็จนะคะท่านผู้ชม เอาคนยังบ่ทันได้แจกได้ลูกเลย
เจ๊ฟ้าวเจ๊ฟ้าวคนทันได้แจกอยู่
ตั้งเอานี่ก็ได้เอา จ้าจะตั้งให้ลูก
ขอได้ค่ะ
เขาทั้งคุณได้ได้
ค่ะปัดนี้
เขาเจ้าแจก
เดี๋ยวเขาแจกจ้า
ใช้คันนี้
เดี๋ยวเขาแจกเลย
แจกเท่าละอย่างคนนะมันซับสนหลายอย่างค่ะแจกเท่าละอย่างจ้า
ยามันสับสน
ใจเย็นๆรอรอรอมาต้องซีเรียส
ปัดนี้ก่อน
แจกแต่ละอย่าง ตลาดสี่แยกค่ะแซ่บไปซื้อเลยตลาดเก้าสี่แยก
ฟังคุณเลยจ้ายายฟังคุณเลยจ้าท่าน
ค่าปากถุงค่าปากถุง
ผ้าขาว
เหมียวไอ้เหมียว เหมียว
ใหญ่โตนี่แหละ
เอาเอาแม่ออกไทยดีกว่า
บ่ละเขาก็มาแม่ออก จ้ายายเอาทั้งคุณเลยจ้า
เอาก็เริ่มเลยลูกนี่เดี๋ยว เอาเอาเลยจ้าเอาเลย
ลูกเบิ้งลูกลูกไผ่เอ้ยไปท่านกันเด้อนี่เด้อความงามนั่น
เอายายเอาบอกว่าเขาแถวโบราณให้เขาแถวเป็นระเบียบนะจ้า
ระเบียบดอก ย้ายได้ย้ายได้แล้วก็ออกไปเลย อันนี้เบอร์เก้านี่ขนาดนี้ได้อยู่
ว้ายน่ารักจังเลย
เห็นไหม
ตัวเล็ก
ขอบคุณค่ะ หัวกล้องได้ลูก มานี่
แยกตัวน้อย
เสืองามเสืองามไปได้เสืองามนี่ล่ะ
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เสือเด็กน้อยให้แต่เด็กน้อย
เจอเด็กน้อย
เด็กน้อยเด็กน้อยไม่ได้มา
เด็กน้อยตัวเล็กๆตัวน้อยๆเออตัว
ตะโมกข่อยใช้ได้ยังบอก
คนนี้ตัวเจ็ดน่าจะได้
บ่มีตัวใหญ่
โอ้ยแต่ซ้ำนี่ละลูกข่อยไหมหลานน้อย
ลูกบ่ลูกว่าลูกซ้ำไหน
หลาน หลาน
สองสู ที่ลูกบ่อ้าว
นี่ดิ นี่นี่ อันนี้เจ็ดน้อยก่อนเข้าใจ เงียบ
มาเจอแม่ค้าว่าจังใดก็ว่าให้ฟังนะเลขวัดผู้น้อย สามศูนย์สามฮะสามศูนย์ศูนย์สามเอามาแต่กันเลยก่อน
พระเจ้าไปธุดงค์ดิ
ฮะ
พระเจ้าไปธุดงค์พระพระเพิ่นไปธุดงค์
คือเก้าเหรอไปเอาตัวเลขคือเก้าหัน
แม่ แม่น
เพิ่นไปเอาตะมองใดก็ฮะปกติ
รอบนี้พระเจ้าไปทางพุ่นได้เอ่ย
ฮะ
ทางเลิกเกาะ สหสขัน
ที่เดิมบ่ มองเก้า
ที่ใหม่ที่ใหม่
เอาที่ใหม่บ่
ใช่
โอ้เพราะว่าปกติเพิ่นก็เคยไปเอาอยู่เด้เนาะ
ตอนนั้นเป็นเป็นเป็น แม่น
โอ้ ห้านี่เพิ่นได้ตัวใดเนี่ย
ได้ตัวเดียวอันนี้แหละ
ตัวใด
ศูนย์สามสามศูนย์นี่แหละเขาได้มา
เอาแม่นฮะ ได้แค่สองตัวเหรอ
เขาบ่ได้หลายเด้
อืมห้าก้อนได้บ่
ห้าก้อนนั่นยอดพีเตอร์บูเขาได้ห้าเก้าห้าเก้าห้านี่แหละ
อ๋อห้าก้อนก็ได้
แม่น
เข้าบ่
เข้า
ว่าสิไปอยู่ว่าได้ไปผู้น้อยดนแล้ว
มืออื่นได้ผู้อื่นเจ้าเฮ็ดบุญได้บุญกลุ่มเขาได้มืออื่น
ฮะ เอามืออื่นบ่
จ้ะ มืออื่นเขาก็ขึ้นไปอยู่
อ๋อมืออื่นวันพระได้มืออื่น
ลองเข้าไปฟังเบิ่ง
มืออื่นวันพระเนาะมืออื่นเนาะ
จ้ะพรุ่งนี้วันพระ
ว่าจะได้ไปหรือเปล่าว่าจะไปหาพญาบึ้ง ตอนเช้าใช่ไหม อ๋อตอนเช้ายามแมลง
พญาบึงอยู่ไส
จังหวะทาโทรศัพท์อยู่ เออ ว่าตังอันกระเป๋าเงินอยู่ในรถเฮ้ย
เอาเอาไปก่อนรถ
แต่ว่ามักอันนี้อยู่สามสองนี่
สองสามเหลือคู่เดียวได้
ฮะ
สองสามเหลือคู่เดียว บ้านใส่ละบัด
เจ็ดสามสอง
เอาเมื่อโหลดสามสองสองสามนะ
ฮะ
เอาเมื่อเลยนะ อันนี้ก็เหลือคู่เดียวมันเหลือไว้ให้เจ้าบอก
อันนี้สรุปแล้วตัวนี้จะเป็นตัวเลขของเอ่อพระที่ไปธุดงค์มา ท่านผู้ชมคะก็จากแม่ค้านะคะก็รู้จักกับเจ๊ตังดีนะคะเพราะว่า เคยได้ตัวเลขโชคลาภจากวัดภูน้อยเทพมงคลนะคะที่เราเคยเอาเก้าอี้ไปถวายนะคะหนึ่งร้อยเก้าตัวนะคะ งวดล่าสุดเขาบอกว่าได้มาเก้าห้าตรงๆงวดนี้ก็ได้ตัวเลขมาก็เป็น สามศูนย์ศูนย์สามนะคะท่านผู้ชมก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะคะเป็นความบังเอิญนะคะที่เจอแม่ค้าอยู่ที่วัด โพธิ์ศรีมหาชัยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่เราได้แนวทางตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าใครชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขที่เจ๊ตังนำมาฝากเป็นตัวเลขแนวทางก็คือสามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ เอ่อพระอาจารย์นะคะก็คือหลวงตาเจ้าอาวาสนะคะท่านบวชห้าสิบสามพรรษาแล้วก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดนะคะสรุปตัวเลขนะคะ สามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ ห้าสามสามห้าและเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเจ๊ตัง ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อท่านผู้ชมสุกูสุคนนะคะเฮงๆรวยๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค่ะ ตัวนี้กับ
ฮะตัวไหน กันกันกันไปหาเดี๋ยวนี้